What happens in Thailand stays in Thailand.
โอ้วันนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3ที่มีการ spoil ตัวอย่างออกมาล่าสุดแม่ต้องใช้คำว่าถกกันเดือดแล้วค่ะหน้าไทม์ไลน์เรียกได้ว่าตีกันยับเลยนะแม่ซึ่งทีนี้ค่ะแอดก็เลยจะพาเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้เลยนะและก็มีการแทรกความรู้ต่างๆนะคะเพิ่มเข้าไปที่นำมาจากหลากหลายแหล่งนะเพื่อนๆรวมให้ได้ฟังกัน อันนี้ก็คือแอดนำข้อมูลมาจากยามเฝ้าจอนะคะเขาใช้คำว่าเปิดตัวสปอตโปรโมทซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3แบบสั้นมากๆ 5-6 วินาทีอ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาใช้คำว่าเปิดตัวสปอตโปรโมทซีรีส์ The White Lotus อ๋อซีซั่น1 2 ย้อมสีแบบนี้มานานแล้วด้วยนะครับซีซั่น1เนี่ยเริ่มที่ฮาวายย้อมสีเหลืองมาตั้งแต่แรกเริ่มฉายมิถุนายน 2021 แล้วก็บอกว่า The White Lotus ซีซั่น3มีลิซ่าและลิสามโนบาลมาแสดงด้วยสื่อต่างประเทศสื่อไทยลงข่าวเรื่องลิซ่ามาร่วมแสดงตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2024 แถมความปังค่ะนิตยสารไทม์เนี่ยเขายังยก location Four Seasons Resort เกาะสมุยในซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3เป็น The World's Greatest Race of 2024 หรือว่าเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกประจำปี 2024 นั่นเองนะคะป๊าดคือเขามีข้อดีอยู่เยอะค่ะเพื่อนๆและก็ต้องใช้คำว่าเป็นหนึ่งในงานสร้างของฮอลลีวูดฟอร์มใหญ่นะคะที่ได้เข้ามาถ่ายทำในไทยช่วงปีที่ผ่านมาค่ะและก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่ 4 สิงหาคม 2024 แล้วซีรีส์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของกลุ่มตัวละครที่มีพื้นเพแตกต่างกันและก็ได้เดินทางมาพักผ่อนที่โรงแรมหรูบนเกาะซึ่งสถานที่ถ่ายทำก็แตกต่างกันไปแต่ว่าในขณะเดียวกันซีรีส์ก็จะมีเนื้อหาที่ตลกร้ายเสียดสีสังคมด้านมืดของมนุษย์ซึ่งในซีซั่น3นี้เขาก็บอกว่ามันเป็นการถ่ายทำในไทยทั้งภูเก็ตสมุยกรุงเทพมหานครและก็ได้รับการสนับสนุนโดยททท.และในซีซั่นนี้ก็มีน้องลิซ่าร่วมแสดงเป็นส่วนหนึ่งแอดมองว่าหลังจากที่เขาประกาศรายชื่อน้องลิซ่าออกมาโอ้โหมันเป็น Talk of the Town มากๆคือซีรีส์ของเขาเนี่ยเข้าชิงรางวัลเอมมี่ 20 รางวัลนะคะและก็กวาดมาได้ 10 รางวัลคือมันปังอยู่แล้วตั้งแต่ภาคก่อนๆใช่ไหมเพื่อนๆแต่โอ้โหหลังจากที่ได้น้องลิซ่ามาค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่แม้ว่ายังไม่มีอะไร spoil ออกมานะคะแต่ทุกคนมีการพูดถึงว่าเฮ้ยซีรีส์ที่ลิซ่าแสดงไงส่งผลไปถึงเศรษฐกิจต่างๆนะคะที่โอ้โหก่อนหน้านี้แอดก็ได้นำเสนอข่าวอยู่ว่ามียอดจองโรงแรมมากมายนะเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นสูงมากๆก็เพราะว่าน้องลิซ่านี่เลยค่ะและก็ซีรีส์ The White Lotus นะทุกคนคือตอนนี้จะมีอยู่2ฝั่งใช่ไหมคะฝั่งแรกก็คือเป็นพวกแบบต้องใช้คำว่าแอนตี้หรือเปล่าหรือว่าคนที่เขารีบวิจารณ์เกินไปนะคะหลังจากที่ได้เห็นโทนภาพสีเหลืองแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยเขาก็มีการทำภาพสีเหลืองแนวๆนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรหรือว่าอีกประเภทนึงก็คือไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นค่ะแม่อะรู้แหละว่า1 2ก็ย้อมเหลืองทำไมล่ะกูจะวิจารณ์อะไรแบบนี้ค่ะคือบางคนก็ไม่รับฟังเลยนะคะทำให้ตอนนี้ตีกันและก็ถกกันอยู่ดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกแอนตี้นี่เขาก็แซะให้น้องลิซ่ารับจบอีกละเนี่ยค่ะที่แฟนคลับเดือดๆกันนี่นะคือเกิดจากแคปชั่นที่โอ้โหวิจารณ์แรงไปหรือเปล่านะคะคือยังไม่ได้ไปศึกษาหรือว่าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้แบบชัดเจนนะก็แบบเฮ้ย มาเอาน้องลิซ่านี่ค่ะไปโยงกับดราม่าก่อนหน้านี้ที่เรียกได้ว่าดราม่ากันทั่วโลกอะนะที่ว่าเกี่ยวกับ Apple นะคะ อย่างคนนี้บอกว่าลิซ่ารับงานแสดงเรื่องแรกดันรับซีรีส์ที่เกรดสีทุเรศทุเรศแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้แม่ๆหลายคนโคตรเดือดเลยแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆ มาแชร์กัน เพื่อให้ได้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งแอนมองว่าอันเนี้ยคุณจะเหมารวมแบบนี้ไม่ได้นะคะคนนี่มันซีรีส์เนาะใจเย็นๆ เรื่องเกรดสีของซีรีส์ไม่ใช่ว่ามาถ่ายทำที่ไทยแล้วเป็นเกรดสีนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาใช้เกรดสีนี้มาตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 เป็น mood ของซีรีส์อยู่แล้วนั่นเอง นั่นเลยค่ะทุกคนอธิบายว่ามันมีตั้งแต่ซีซั่น1 2 เนาะมันก็มีบางคนที่เขารู้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแนวๆนี้นะคะ คือปิดทุกอย่างยังไม่อยากจะฟังอะไรเลย แล้วก็บางคนก็บอกว่าบางคนบอกให้ย้อนดูซีซั่นก่อน เพราะมันเหลืองเหมือนกันค่ะ คนก็มาด่าตั้งแต่ซีซั่นก่อนไง คือมันจะมีทั้งคนที่วิจารณ์ก่อนละ ยังไม่มีความรู้แต่ว่าอีกฝั่งนึงก็คืออ่ะรู้แหละว่าซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยมันก็เหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ยอมเปิดใจไงเพื่อนๆ คือคนไม่ได้เปิดใจมันก็ไม่ได้เปิดใจนะ แล้วก็บางคนนะก็บอกว่าถ้าย้อมเหลืองแต่มีลิซ่าคงเลิกบ่นกันแง่แง่เนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นว่าโอ้โหจากความคิดเห็นนี่คือเขาเอามาโยงกันหมดเลย อันนี้ไม่พิจารณาละ คือก่อนหน้านี้ค่ะ คุณไปเห็นเขาย้อมเหลือง ซึ่งมันก็มีเนื้อหาที่ไม่น่ารักจริง ๆ แต่อันนี้ค่ะรอติดตามก่อน รอชมเนื้อหาก่อนนะคะ ถึงเข้ามาแซะบางเรื่องนี่เขาไม่ได้ย้อมเหลืองอย่างเดียวนะแม่ ย้อมชมพูย้อมขาวก็มีค่ะ เฮ้ยจะไปเอาตัวอย่างข่าวคราวก่อนแล้วก็มาเปรียบเทียบกับอันนี้มันไม่ได้นะคะ นี่แหละแฟนข่าวก็เลยบอกว่าย้อมเหลืองแต่มีลิซ่าเลิกบ่นไม่ย้อมเหลืองและมีลิซ่าบ่นตายโหงน่ะใช่ Queen of ประเด็นสังคมปุดๆจริงค่ะน้องลิซ่าโอ้งานนี้เรียกได้ว่าโดนเจิมตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมเพื่อนๆ มันมีซีรีส์มากมายหลากหลายเรื่องนะคะ ที่มีการใช้โทนสีแนวๆนี้แล้วแต่ว่าทางต้นฉบับเนี่ยจะเป็นโทนสีไหนนั่นเองนะคะ แต่ว่าทำให้ก่อนหน้านี้ที่แม่ๆหลายคนมีการสงสัยเกี่ยวกับบทที่น้องลิซ่าจะได้รับ ว่าเอ๊น้องลิซ่าของเราจะได้รับบทอะไรนะเซเลบขาวหรือว่าอย่างไร พอมันเกิดดราม่าขึ้นล่าสุดนี้นะทุกคนจึงทำให้แม่ๆนี่ค่ะโอ้โหถกเดือดกันเรื่องนี้เลยนะ คืออยากให้น้องลิซ่ารับบทเป็นอาชญากร แบบมีปืนเป็นอาวุธคู่กายเอาไว้ยิงคนไทยบางตัวนะคะ ก็เลยมีการแนบเพลง Rockstar ตอนที่น้องลิซ่าทำท่ายิงนะคะ อยู่ที่ถนนเยาวราชแหม่มันน่าจริง ๆ เลยนะ จนทำให้แม่ๆหลายคนออกมาทำข่าว อันนี้คือเขากำลังฮิตกันเลยเนาะเหมือนกับกำลังรายงานข่าวนะคะ บอกว่าลิซ่าโดนอีกรับแสดงซีรีส์เกรดสีทุเรศนะคะ ก็เกิดจากแคปชั่นที่แอดเมาส์ไปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่บอกว่าแม่แม่แฟนคลับเขาเดือดกันมากๆเลยนะ เพราะว่าแคปชั่นเนี้ยแสดงความคิดเห็นได้แบบ นี่ค่ะเขาบอกว่าคนไทยวินต่อ The White Lotus ซีซั่น3ใช้ Yellow Filter เหยียดจวกลิซ่ารับงานแสดงเรื่องแรก แต่ดันรับซีรีส์เกรดสีทุเรศทุเรศแฟนซีรีส์โตอย่าโง่ซีซั่น1กับ 2 ก็เหลือง อยากแซะลิซ่าแต่อ้างซีรีส์พร้อมหลักฐานคลิปซีรีส์ซีซั่น1 2 เผยมีแค่ฉากทะเลและสระว่ายน้ำที่ไม่เหลือง เป็นข้อมูลจากเพจที่มีการพูดถึงหนังนะคะฝนตกเป็นหนังล่าสุดในพี่เขามีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องภาพของซีรีส์ที่มันออกแนวเหลืองๆนี่แหละเพื่อนๆที่ดราม่ากันล่าสุดที่เขาบอกว่าเหลืองนี้มีที่มาเบนคาชินผู้กำกับภาพของซีรีส์ The White Lotus ก็คือทำงานร่วมกับคุณไมค์ไวฟ์นั่นเองนะคะ เคยบอกกับ IndieWire ว่า สาเหตุที่เขาเลือกเล่นกับ contrast และโทนสีแบบนี้เพราะอยากให้ฮาวายซึ่งเป็นฉากหลังของซีซั่นแรกสถานที่ที่หมอถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกลายเป็นสถานที่ที่ดูน่ากลัวอย่างแท้จริงคำถามคือผมจะนำเสนอสถานที่นี้ในทางที่ผู้ชมจะรู้สึกถึงความงดงามของมันแต่ในขณะเดียวกันสามารถสัมผัสได้ถึงความอันตรายของมันและทำให้ดูสนุกไปด้วยได้ยังไงผมจะทำทั้งหมดนี้พร้อมกันได้ยังไงซึ่งคุณคาชินค่ะรับหน้าที่เป็นผู้กำกับภาพของซีซั่น3เช่นกันนะคะอ่ะดังนั้นแอดก็มองว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเนาะก็คือเกิดจากบทสัมภาษณ์ของคุณเบนคาชินนี่แหละเรียกได้ว่ามันแล้วแต่คอนเซปต์แล้วก็ทีมของเขาเลยทุกคนแต่ว่าคนที่เขาไม่เข้าใจก็คือเขาไม่เปิดรับไงคะแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะคะจากเพจฝนตกเป็นหนังนี่คือเหลืองมีที่มาก็ตามนี้เลยจ้าก็เลยเก็บกิมมิคมาให้เพื่อนๆรับฟังกันค่ะแฟนคลับเขาก็เลยมีการนำข้อมูลนี่แหละออกมาแชร์กันมากมายแล้วก็มีการพูดถึงพี่ๆนักแสดงนะคะที่เขาเนี่ยได้เข้ามาถ่ายทำที่ไทยใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยใครจะโง่วิ่งแซะลิซ่าเรื่องโทนเหลืองดอกบัวขาวนี่หาข้อมูลก่อนนิดนึงเดี๋ยวจะโง่เอา The White Lotus เนี่ยใช้สีนี้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเป็น mood ของซีรีส์อยู่แล้วไม่ใช่ว่าอุ๊ยมาไทยใส่ฟิลเตอร์นี้ดีกว่าฮัลโหลหยุดไหลตามชาวบ้านมีคอวยเป็นของตัวเองกันนะคะบางคนก็บอกว่าคนไทยบางคนไม่รู้เรื่องชอบวิ่งมาชอดก่อนยิ่งมีลิซ่าจะชอบมาอย่างไวแบบไม่มีความรู้และก็คอวยแต่คนที่เป็นแฟนซีรีส์เคยดูมาก่อนจะรู้ว่าซีซั่นแรกเหลืองกว่านี้อีกเขาไม่เคยมีดราม่าแนวเหยียดนะการนำเสนอมุมมองภาพหรืออย่างมวยไทยก็ปกติทีมนักแสดง enjoy in Thailand มากใช่ค่ะพี่ๆทีมนักแสดงคือปักหลักอยู่กันนานมากๆเลยนะและทุกคนก็รักเมืองไทยนอกจากนี้ค่ะพี่ๆบางท่านก็วิจารณ์ว่าเจตนานี่ว่าไม่ได้เหยียดนะมันนำเสนอเมืองไทยด้วยแคปชั่น New Luxury Survey You in Thailand และก็มีมวยไทยมีโรงแรมหรูแต่ว่าคนไทยเนี่ยเอาไปเทียบกับ Apple นะคะที่นำเสนอเมืองไทยให้ล้าหลังและก็มีแต่ตึกเก่าๆสีลอกห้องเก่าสกปรกสกปรกแบบนี้นะเพื่อนๆคือมันเทียบกันบ่ได้นะแม่นะอะไรที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านั้นค่ะก็คือเป็นข้อผิดพลาดจริงๆแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นซีรีส์นะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพี่ๆที่เขาออกมาให้ความรู้แอดขออนุญาตเริ่มจากพี่คนนี้นะคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้เพราะว่าแอดเอาข้อความในคลิปนะคะไปแปล translate แบบว่าก็ไม่เก่งภาษาแล้วเนาะคุณพี่ซึ่งพี่ท่านนี้ค่ะก็บอกว่าแอดครับวลี what happened in Thailand stays in Thailand เนี่ยใช้ในความหมายแฝงเป็นในๆประมาณว่าทำอะไรไว้ที่เมืองไทยก็ให้อยู่ที่ไทยแล้วกันนะอย่าเอาไปแพร่งพรายหรือสานต่อที่อื่นวงเล็บประมาณว่าทำอะไรผิดหรือเรื่องดราม่านั่นเองค่ะต่อมาค่ะพี่อีกท่านหนึ่งนะคะก็ได้มาให้ความรู้บอกว่ารู้หรือไม่ what happens in Thailand stay in Thailand มาจากสโลแกนโด่งดัง what happened in Vegas stay in Vegas จากแคมเปญของการท่องเที่ยวลาสเวกัสสื่อถึงเมืองที่คนสามารถปล่อยตัวปล่อยใจทำสิ่งต่างๆโดยไม่ต้องกังวลว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะตามกลับมาหาพวกเขาหลังจากกลับไป ซึ่งพี่สองคนนี้นะคะมาให้ความรู้ทั้งสองข้อมูลนี้ก็คล้ายๆกันเลยค่ะก็อารมณ์ประมาณว่าทำอะไรไว้ที่เมืองไทยก็ให้อยู่ที่ไทยแล้วกันนะอะไรแบบนั้นค่ะแปลว่าต้องมีอะไรมากมายเนาะที่จะมาเกิดที่เมืองไทยค่ะทุกคนถ้าหากว่าสื่อความหมายนี้แอดว่าโหไม่เกี่ยวกับเรื่องเหยียดเมืองไทยเลยแม่น่าจะเป็นความแบบว่าส่วนตัวของตัวละครแต่ละคนนะคะที่แบบเฮ้ยแอบทำอะไรเอาไว้ที่เมืองไทยหรือเปล่าอย่าลืมค่ะว่าซีซั่นที่ผ่านมานี่เขามีการนำเสนอเกี่ยวกับพบศพอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แบบโหลดศพขึ้นเครื่องบินแบบนี้ค่ะมันน่าจะเกี่ยวกับตัวละครเฉพาะรายบุคคลเนาะไม่น่าจะเกี่ยวกับการเหยียดเมืองไทยหรอกนะดังนั้นค่ะก็ใจเย็นๆกันนะบางคนก็บอกว่าจริงๆสีเหลืองมันเป็นสัญลักษณ์ของการให้ระวังใช้กับภาพยนตร์อาชญากรรมระทึกขวัญหรือสยองขวัญมานานแล้วให้รู้สึกว่าอันตรายแต่เหยียดไม่เหยียดมันวัดที่ภาพรวมทั้งหมดถ้าเนื้อเรื่องมันมีนัยยะดูถูกทางเชื้อชาติที่เขาด่าแบรนด์โทรศัพท์ด่าซีรีส์อีเกาเพราะ story มันเหยียดไม่ใช่แค่ติดเหลืองบางคนก็บอกว่า The White Lotus ชีเป็นโรงแรม luxu นะระดับ5ดาวแต่ความปลอดภัยชีเป็นศูนย์คนตายในโรงแรมที่สาขาฮาวายคนโดนขโมยของในสาขาอิตาลีสีเหลืองเหมาะกับชีละเฮ้ยจิตใจมนุษย์ที่ขุ่นมัวมีแต่ความอันตรายมีแต่คนตายฆาตกรโจรผู้จัดการก็เล่นยา blah blah เห็นว่าสาขาสมุยอาจจะมีสิ่งลี้ลับอีกกลัวกลัวกลัวเฮ้ยอันนี้มีเหตุผลค่ะเป็นการวิเคราะห์จากคุณดอร่าอย่างก่อนหน้านี้ที่แอดได้มาว่าคุณเบนคาชินเนี่ยค่ะบอกว่าอยากให้มันดูน่ากลัวนะคะคือแม้ว่าจะถ่ายที่โรงแรมหรูขนาดไหนนะแต่ถ้ามันเป็นโทนเหลืองๆมันก็จะออกน่ากลัวหน่อยนะเรียกได้ว่ามันก็เป็นเสน่ห์นะว่าไม่ได้ซึ่งแอดก็มองว่ามันไม่ได้เหยียดมันไม่อะไรหรอกค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนคงจะได้ยินข่าวกันดีว่าทางททท.เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการสนับสนุนอย่างเป็นทางการดังนั้นมันก็วินวินอยู่แล้วคุณต้องโปรโมทความเป็นไทยโน่นนั่นนี่นะคะอย่างคลิปล่าสุดเนี่ยเขาก็เอาความเป็นมวยไทยเข้ามานะคะใส่ในตัวอย่าง6วิที่เราได้เห็นกันนี่แหละเพราะว่าซีรีส์เนี่ยค่ะมันถ่ายติดเหลืองขนาดนั้นนะตั้งแต่ซีซั่นแรกนะจ๊ะแม่แม้ว่าจะเป็นแบบโรงแรมหรูมากๆเลยนะในซีซั่น 1-2 ที่ผ่านมาเขาก็เหลืองมาตลอดเอาดีๆแต่ก็ยังสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะให้คนเนี่ยได้เข้าไปเที่ยวและก็โอ้โหส่งผลต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสุดๆเลยค่ะซึ่งตอนนี้แอดเข้าไปส่องหน้าไทม์ไลน์เนาะคือมันมองได้หลายประเด็นแต่ส่วนมากเนี่ยจะเอาไปเอี่ยวกับเรื่องโฆษณาของ Apple ก่อนหน้านี้แหละว่าย้อมเหลืองเหมือนกันจะเหยียดไทยหรือเปล่าแบบเนี้ยแต่บางคนเนี่ยที่ไม่ชอบโทนเหลืองบางคนเขาก็บอกว่าประเทศไทยนี่ค่ะมันมีวิวที่สวยภูเก็ตสมุยอะไรแบบนี้ไม่อยากจะเห็นย้อมเหลืองทั้งเรื่องซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามว่าในซีซั่นจริงๆที่เขาปล่อยออกมาเป็นเรื่องๆเนี่ยเราจะได้เห็นสีเหลืองแบบตัวอย่างนี้หรือเปล่านะดังนั้นมันมี2ประเด็นค่ะก็คือไม่ได้โกรธหรอกสีเหลืองก็ว่าไปไม่ได้ว่าเลยเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของซีรีส์เพียงแต่ว่าคาดหวังคาดการอยากจะให้มันเป็นสีธรรมชาติปกติเพื่อที่จะให้ได้เห็นทิวทัศน์ของประเทศไทยแบบนี้ค่ะแต่ว่าบางคนก็คือเอาเรื่องสีเหลืองเนี่ยค่ะไปโยงกับดราม่าก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มาลงที่น้องลิซ่านั่นเองคือเอ็ดว่าเรื่องความชอบสีไม่ชอบสีไม่สบายตานี่นะก็ปล่อยไปมันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลนะคะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าหากว่าวกมาแล้วก็เข้ามาเหยียดน้องลิซ่าเนี่ยแอดก็มองว่ามันเป็นการด่วนสรุปไปนิดนึงนะที่บอกว่าโอ้โห รับซีรีส์เกรดทุเรศเกรดทุเรศอะไรคะเข้าชิง 20 สาขารับรางวัลมา 10 สาขานะคะต้องดูบทก่อนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปิดเผยออกมาเลยขนาดตัวอย่างออกมาล่าสุดในหลายคนถามว่าลิซ่าอยู่ไหนเฮ้ยขนาดยังไม่มีลิซ่าแม่ยังปังขนาดนี้ยังดังขนาดนี้เป็นที่ถูกพูดถึงขนาดนี้ค่ะถ้ามีภาพน้องลิซ่าไม่แตกแตนกันนี่แหละจ้ะนี่คือบทพิสูจน์ว่าโอ้โหน้องลิซ่าของเราได้รับความสนใจมากๆแต่เฮ้ยแค่เห็นสีเหลืองก็เข้ามาด่าแล้วว่า timing มันอาจจะเป๊ะค่ะเพราะว่าดราม่าก็เพิ่งเกิดสดๆใช่ไหมแต่ว่าไม่ควรมาลงที่น้องลิซ่าดีกว่าอันนี้เอ็ดก็มองว่าด่วนสรุปไปนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องสีเหลืองและก็มาเหยียดน้องลิซ่ามันเป็นแค่เพียง teaser 6 วินาทีตอนนี้ค่ะทำเอาชาวเน็ตบางคนนะเขาคลั่งมากๆเลยคือว่าที่เขาออกมาตีกันเนี่ยก็คือเป็นแม่แฟนคลับนั่นเองนะที่เขาสวนไปแล้วก็มีอีกมากมายเลยนะที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าแต่ว่าติดตามเรื่องนี้อยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นกระแสมากๆมาถ่ายที่ไทยด้วยซึ่งเขาก็มีการถกเดือดเช่นกันนะว่าเฮ้ยจะมาแบบเมารวมแบบนี้ไม่ได้นะคะก็มาอยู่ฝั่งแฟนคลับน้องลิซ่านี่แหละคือมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อนๆคนที่ดราม่าแต่ว่ามันก็กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเอามาถกกันว่าเฮ้ยการที่คุณจะพูดแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะอย่าเพิ่งตัดสินต้องรอติดตามฉบับเต็มก่อนแล้วก็แอดมองว่าเขาไม่ได้เหยียดแน่นอนนะซีรีส์ The White Lotus เนี่ยเขาทำมา3ซีซั่นแล้วเพื่อนๆถ้าหากว่าไปถ่ายที่สถานที่ไหนแล้วก็มีการเหยียดอะไรมากมายก็คงจะโดนโจมตีหนักๆเช่นกันนะคะแต่ว่าเขาทำมาได้2ซีซั่นแล้วดังนั้นทุกคนมืออาชีพระดับโลกฮอลลีวูดถ้าจะทำเนี่ยก็คือแอดว่ามันคงเป็นในบริบทและก็ขอบเขตของซีรีส์เขาแหละรอติดตามงานจริงดีกว่าค่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นำเรื่องราวมาเม้ามอยค่ะเพื่อนๆโอ้มีทั้งแม่ๆที่มีความรู้นะคะออกมาถกเดือดโน่นนี่นั่นอะว่ามันไม่ใช่แบบที่คุณแอนตี้ออกมาโพสต์เลยกรุณารอรับฟังและก็รอชมเต็มๆก่อนอย่าเพิ่งวิจารณ์แบบว่าไม่รับแล้วแต่ว่าบางคนก็พร้อมรับฟังค่ะบางคนก็ปิดหูปิดตาแม้ว่าซีซั่น 1 2เขาจะเหลืองมาแล้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรบอสคะโดนเจิมขนาดนี้เพลงที่กำลังจะออกมาใหม่ต้องปังแน่นอนนะคะบอสรอติดตามผลงานอยู่นะ